โอเคครับผมท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ก็อยู่กันในหน้าเพจของ Sword of Convallaria นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็มีกิจกรรมมีประกาศมาใหม่แล้วนะครับ เป็น New Chapter ใหม่ของที่จะมาเร็วๆนี้ของ Sword of Convallaria นั่นเองนะครับผม คาดว่าอาจจะเป็น New Chapter ที่มีตัวละครใหม่เสริมมาด้วยนะครับ เยอะมาก จะมาในวันที่ 13 กันยายนนั่นเองนะครับ ถ้าเวลาไทยเราเดิมก็ตีห้าไม่ใช่ตีห้า 5 ทุ่มของวันที่ 13 กันยายนนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเวลาปกติมาก และเวลานั้นผมก็อาจจะมาไลฟ์ให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนั่นเองนะครับ ว่ากิจกรรมใหม่มีอะไรบ้างนะฮะ มาลองเล่นกิจกรรมใหม่กันดูและนี่คือภาพของตัวอย่างใหม่ New Story และที่สำคัญที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็คือคลิป New Story และมีตัวละครใหม่ในนี้นะครับ เป็นตัวละครที่อาจจะเรียกว่าข้ามตู้มาเลยนั่นเองครับ ก็คือ skip ซาฟิยาและออกัสไปเลยนั่นเอง skip ในส่วนของตัวละครซาฟิยาและออกัสไปเลยนะครับ แต่ว่าโคโค่น่าจะมาก่อนจริงๆ นี่จะมาในส่วนของโคโค่อาคัมบีฮัสนาแล้วก็โฮมานั่นเองนะครับ น่าจะเป็นสี่ตัวละครนี้ที่จะข้ามตู้มาก่อนใครเขาเพื่อนเลยนะครับ มาดูในส่วนของคลิปที่เขาลงในเพจกันดีกว่าครับผม
楽勝だね。いっそこれで儲けるのもどうよ。
ตัวละครแรกโฮมาอันเองนะครับ ความฝันเรายิ่งห่างไกลเข้าไปใหญ่ในการได้ครบทุกตัวละครตัวละครต่อมา
自分が人の目に私はもっと自由、
ฮัสนานะครับ อาจจะเป็นพี่น้องของโฮมาด้วยหรือเปล่าไม่รู้
もっと大胆に過ごす。
ชื่อคล้องจองกันนะครับ ตัวละครในเกมนี้ก็จะมีความเป็นพี่น้องกันเยอะสูง
あなたってこの辺のことを詳しかったりする？
ตัวละครต่อมาครับ
よかったら
โคโค่
ガイドになってもらえないかな。
เป็นตัวละครสาย
一緒に新しい旅を始めようよ。
sup ที่ นิยมเชียร์กันว่าต้องมีนะฮะ
やったね。前にも言った通り、
เฮ้ย
私の鍋は天下無敵なんだから。
โนโนวิล ชูโรงและตัวละครสุดท้ายที่ผมรู้สึกว่าชอบมาก ไม่รู้ skill อะไรทั้งนั้น แต่รู้สึกว่าการดีไซน์ตัวละครแล้วก็ฉากเปิดคือเท่มาก
強い者はより強くなり、勝者は全てを得る。
ผู้แข็งแกร่งเท่านั้น
いいスタートだ。
นะครับผม
そなたとの協力にも期待が持てるというものだ。これは私たちが引き起こした戦争ではない。
อาคัมบี เท่มากเหมือนฟาโรห์ด้วยนะครับรู้สึกว่ามีความให้เหมือนฟาโรห์อียิปต์ด้วย
ただ商人として機に乗じて金を儲けているだけだ。
นี่ทะเลทราย
天地がひっくり返るような変
จะบอกว่าตัวละคร
かな。良きかな良きか。
แซนเมสสกาเลตอ่านถูกหรือเปล่านะ นี่คือ 4 ตัวละครที่โผล่มาในคลิปนี้นั่นเองนะครับ ที่ทางเพจได้เปิดตัวส่งมาเปิดมาให้ดูนั่นเองนะครับ นี่ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ใช่คาริสหรือเปล่า ไม่น่าใช่ผู้หญิงเมื่อกี้ ก็จะมี4ตัวละครที่เราเห็นแน่ๆครับ นี่โคโค่อาคัมบี ฮัสนาแล้วก็โฮมานะครับ4ตัวละคร ซึ่งตัวละครที่จะเข้าก่อนน่าจะเป็นโคโค่นะครับ แล้วก็อีก3ตัวละครไม่รู้ว่าอันไหนเข้าก่อนเข้าหลัง แต่ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงข้ามซาฟิยาและออกัสไปนั่นเองนะครับ ข้ามไปเลยตามที่โพสนี้บอกไว้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันคนอาจจะเรียกร้องต้องการเยอะก็เลย ข้ามไปเลยเอาตู้พวกนี้มาก่อนนั่นเองนะครับ ไม่เป็นไรเราก็จะต้อง ตามความรู้สึกก็คือเก็บให้หมดนะครับ ไม่หมดก็จะพยายามให้หมดให้ได้นะครับ สุ่มมาแค่1ตัวละครเท่านั้นแล้วดาวเราจะค่อยไปหาเพิ่มที่หลังนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ มาเรื่องของตัวเกมกันนิดหน่อยนะครับ อัปเดตเรื่อง เพชรผมนิดนึงนะฮะ นี่เปิดประมาณนี้ ในส่วนของเพชรนะครับ จากการสุ่มครั้งที่แล้วโมโมะเราก็จะเหลือเพชรอยู่แค่ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะไม่พออย่างแน่นอนรวมๆแล้วผมก็จะมีอยู่ทั้งหมด100โลนะครับ แล้วก็เราต้องมาเริ่มสุ่มใหม่นี่ได้เพชรแน่ๆ1ตัว แต่ไม่รู้ว่าจะถูกโลไหมถ้าเราสุ่มหมด100โลที่เรามีนะครับแล้วก็จะได้1ตัวแน่ๆแต่ว่าถ้าหลุดโลแบบรอบนี้รอบที่แล้วนี่ ซึ่งเราได้โนโนวิวมาเองหลุดโลเพราะเราต้องการแค่โมโมะนั่นเองนะครับก็อาจจะไม่ได้โคโค่ด้วยนั่นเองครับแล้วก็ ต้องดูว่า13เนี่ยมันกระชั้นชิดมากในแต่ละเดือนนี่คือการสุ่มได้แต่ละตัวมันเยอะมากจริงๆครับมันมาให้สุ่มโคตรเยอะ นะฮะแล้วก็เก็บเพชรเก็บอะไรไม่ทันนี่คือข้อลำบากมากเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมใครที่มีโอกาสเก็บเพชรได้ก็แนะนำว่าให้เก็บไปก่อนเลือกตัวละครที่ชอบเลยนะครับใครที่ไม่มีกำลังทรัพย์นะครับในการซื้อตัวละครทั้งหมดเนี่ยก็ เลือกตัวละครที่สนใจแล้วก็เป็นเมตาก็น่าจะดีกว่าหรือตัวละครที่เราอวยด้วยนั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็มีความฝันว่าอยากจะเก็บครบทุกตัวแต่ว่ามาช้าไปหน่อยนึงผมยังมีเจ้านี่เป็นไม้ตายด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าขึ้นชื่อว่าไม้ตายต้องใช้สุดท้ายด้วยในการเลือกตัวละคร นี่ แต่ว่าตัวละครใหม่ๆน่าจะไม่มีให้เลือกครับน่าจะมีแค่ตัวละครไม่กี่ตัวละครในนี้ ใช่ไหมผมไม่รู้ว่ามันมีให้เลือกไหมครับตัวละครใหม่ๆนั่นเองนะฮะ ดูยากเหมือนกัน ต้องดูว่าจะมีอัปเดตมาไหมนะครับในนี้ โอเคดูในเนี้ยตัวละครใหม่ที่ผมเห็นนะครับนี่ การเลือกตัวละครเราจะเห็นว่า ตัวละครใหม่ๆที่หลายตัวที่เราไม่มีนะไหนดูซิ นาโนวิวมีแล้วมีแล้วมีแล้ว เอาไว้เรารอดูอัปเดตตัวละครใหม่มาอย่างโคโค่ล่าสุดเราสามารถเห็นได้เลยครับว่ามีในนี้หรือไม่มีนะครับ ถ้าโคโค่มาแล้วในนี้ไม่มีแสดงว่าเราสามารถใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวละครใหม่อัปเดตมามันอาจจะไม่อยู่ในนี้ นั่นเองเราก็เก็บไว้ก่อนก็ยังดีกว่านะฮะไปประมาณนี้ครับผมท่านผู้ชมฮะสำหรับ part นี้มาอัปเดตตัวละครแล้วก็เปิดดูความไฮของ ตัวละครใหม่ ซึ่ง skill ตัวละครแต่ละตัวที่จะออกมาใหม่ก็ยังไม่ดูนะครับ ก็ต้องไปค่อยไปหาดูทีหลัง นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็เวล 49 แล้วใกล้จะ 50 แล้ว พยายามอัพความเก่งกาจเพื่อหาของมาอัพตัวละครด้วยนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ ขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้าว่าจะเป็นอะไรนะครับอันนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ เพราะว่ามาดูแค่ตัวละครคลิปโปรโมตตัวใหม่นั่นเอง ไว้เจอกันในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ
この鉄鍋の前に敵はいない。生きるということは終わりなき困難の連続であるからして。 <laughs> とにかく解決策を考えるの。それとダメ元でもやってみること。心配するのなんて一番無駄なことだよ。